การปรับขนาดตัวอักษรใน app Facebook ให้ใหญ่ขึ้นถึง 300%นะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับก็อาจจะพบปัญหาว่าตัวหนังสือใน app Facebook เนี่ยมันค่อนข้างเล็กเกินไปและ app Facebook ไม่มีฟังก์ชันในการปรับขนาดของตัวอักษรนะครับ มาให้ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะครับ ก็หลายคนเนี่ยมองเห็นลำบากนะครับ หรือมีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับ อยากจะใช้ Facebook แล้วก็มองไม่เห็นตัวหนังสือเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสามารถปรับได้ง่ายๆ ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะทำให้ดูทั้งหมด 3 ยี่ห้อนะครับ SAMSUNG นะครับ Xiaomi และ Apple นะครับก่อนที่ไปดูคลิปกันนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่ SAMSUNG ก่อนนะครับ ก็เราก็เปิด app Facebook ขึ้นมาดูก่อนนะครับ ว่าขนาดตัวอักษรของเราเนี่ยโอเคนะฮะเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างเล็กเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่มีฟังก์ชันในการปรับนะครับ ของ SAMSUNG เนี่ยให้เพื่อนๆนะ เข้ามาที่การตั้งค่าของมือถือนะครับ เสร็จแล้วให้หาคำสั่งเกี่ยวกับจอภาพนะครับ แตะเข้ามานะครับ เลื่อนหาคำสั่งที่เกี่ยวกับขนาดและรูปแบบตัวอักษรนะครับ เราดูมาที่ขนาดตัวอักษรนะครับ ก็เอาเลือกขนาดตามที่เราต้องการนะฮะสมมุติว่าอยากให้ใหญ่ประมาณเท่านี้นะครับ โอเคเรากลับมาที่ app Facebook นะครับเมื่อปรับเสร็จแล้วนะฮะเห็นไหมฮะมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับถ้ายังไม่พอใจนะฮะก็สามารถปรับเพิ่มได้อีกนะฮะเอาสูงสุดเลยนะครับ ประมาณ 300% จากของเดิมนะครับ ผมว่าจริงๆอาจจะเกินด้วยนะครับ เห็นไหมฮะเต็มที่นะครับ ในนี้ก็แบบอ่านดูชัดเจนง่ายแน่นอนนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันมีผลกับทุกโหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดแบบกลุ่มนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแม้กระทั่งเจ้า YouTube Watch นะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นวิธีของ SAMSUNG นะครับ มือถือ Xiaomi นะครับ ก็ให้เปิด Facebook มาดูก่อนนะครับ ว่าขนาดตัวอักษรเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ไม่มีฟังก์ชันในการปรับนะครับ เราจะปรับยังไงนะครับ ของ Xiaomi เนี่ยให้เริ่มต้นจากการเข้ามาที่การตั้งค่าของ MIUI นะครับ แล้วเลื่อนมาหาคำสั่งนะครับ การแสดงผลนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็มาเลื่อนดูในส่วนของ Font Setting นะครับ Font Setting เรากด Font Setting เข้ามาดูนะฮะ ก็จะเห็นว่าเขาปรับอยู่เป็นอาจจะเป็น S อยู่นะฮะเราลองปรับให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ลองดูนะครับสมมุติว่าใหญ่ขึ้นมาเท่านี้นะฮะเราลองสลับมาที่เจ้า app Facebook เรานะครับ ว่าใหญ่ขึ้นไหมนะครับเขาอาจจะมีการ refresh หน้าจอนะฮะโอเค เรากดเข้า Facebook อีกครั้งนะฮะก็เห็นว่าจะมีลักษณะที่ใหญ่ขึ้น ถ้าใหญ่ยังไม่พอใจนะครับ เรากลับมาที่หน้าเดิมนะฮะแล้วปรับไปสุดเลยนะครับ เป็นขนาด 2XL นะครับ แล้วก็กลับมาที่ app Facebook เช่นเดิมนะครับอาจจะมีการ refresh หน้าจอนะครับ ก็แล้วกดเข้า app Facebook นะครับนี่นะฮะ จะเห็นว่าใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ขนาดตัวอักษรตรงนี้นะครับ ก็จะมีผลทั้งในหน้าฟีดนะครับ ในขนาดแบบกลุ่มนะฮะแล้วก็ YouTube Watch นะครับใหญ่ขึ้นหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการของมือถือ Xiaomi นะครับ Apple นะครับเราเปิด app Facebook ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ดูว่าเนี่ยขนาดตัวอักษรนะครับ มันจะค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถปรับขนาดจากตัวแอปพลิเคชัน Facebook เองได้นะครับให้เรามาที่การตั้งค่าของ iOS นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนหาจอภาพนะครับ และความสว่างนะครับ โอเคนะฮะก็มาดูในส่วนของขนาดข้อความนะครับ จะเห็นว่ามันปรับอยู่ประมาณกลางๆนะครับ ลองเลื่อนไป ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเอาใหญ่สุดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็กลับมาที่ app Facebook เหมือนเดิมนะฮะก็จะเห็นนะฮะว่าขนาดเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นเลยนะครับ โอเคนะฮะเราสามารถใช้ ขนาดตัวอักษรตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าฟีดนะครับ หรือว่าจะเป็นหน้าแบบกลุ่ม หรือแม้กระทั่งตัว YouTube Watch นะครับ ขนาดตัวอักษรก็ใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ทุกหน้าเลยนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าตัวอักษรใน Facebook มันเล็กเกินไปนะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ